โอเคครับ ผมก็จะมาแลกกระเป๋าช่างกันเลยนะครับ เมื่อกี้ได้ตั๋วทองจากรัฐบาลแล้ว นี่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช้เองดีกว่า นี่ครับ เราจะมาแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีกระเป๋าช่างนะครับ ตัวกระเป๋าช่าง แลกมานะครับ โอเค รัฐบาลเขาตอบนะครับ รอ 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 รออืมนี่เกวียน เกวียนใครอะท่าน เกวียนใครเนี่ย เกวียนใครอะท่าน ตรงนู้นอะ
ไม่รู้ไม่ใช่ของอั๊ว
อ๋อ มา มาจอดขวางอีก
เป็นเวรของข้าน่ะ
อ๋อ โอเคท่าน นี่ นี่นะครับ เราก็โดนรัฐบาลเอาตั๋วดึงไปแล้ว เราก็จะได้กระเป๋ามานะครับ เราเขาให้ก่อนสักครู่นะครับ เราเจอวูดดี้ด้วย นี่ครับ วูดดี้ ใน ใน โอเอซิส นะครับ
ไหนข้ารออยู่ครับ
เมื่อกี้เขาเหมือนเขาดึงไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ได้กระเป๋าช่างมาเรียบร้อยนะครับ นี่เลย กระเป๋าช่าง ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ มาร่วมกิจกรรมดีๆได้ที่ โอ เอส ซี นะครับ บ๊ายบาย